สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือปี สองพันยี่สิบสาม การงานการเงินความรัก สุขภาพเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน อิทธิพลของไพ่ความรักหรือไพ่ถ้วยเข้ามาอยู่ใบแรก เป็นเดือนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของความรัก เรื่องของมิตรภาพ หรือคนในครอบครัว ถือว่าเป็นไพ่ธาตุน้ำ เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความราบรื่นแล้วก็ความสุขนะคะ เดือนนี้ยังมีอิทธิพลของไพ่การเดินทางเข้ามาอีกนะ แล้วก็นะคะ อาจจะมีเรื่องของการทำงานนะ หรือการเคลื่อนไหวต่างๆเกิดขึ้นด้วย ถึงแม้ว่าอาจจะมีอิทธิพลของไพ่เสียหายบ้าง หรือเรื่องของอารมณ์จู้จี้จุกจิกบ้างนะคะ แต่ถือว่าเป็นไพ่ที่เกิดประโยชน์มากกว่า ทำให้คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ อาจจะรู้ข้อบกพร่อง และนำไปปรับแก้ไขนะ ทำให้เกิดประโยชน์นะคะ กับเรื่องงานเรื่องธุรกิจด้วย และในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชาย ตำแหน่งนี้นะคะ อาจจะเข้ามายื่นข้อเสนอ หรือเข้ามานะคะ ทำให้เกิดโอกาสหรือการเริ่มต้นงานใหม่ๆเกิดขึ้นกับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ แต่ต้องพยายามอ่านในเรื่องของเงื่อนไขสัญญาให้ดี เพราะว่าโอกาสที่เกิดขึ้นในตำแหน่งนี้ ถึงแม้ว่าจะส่งผลดีกับเรื่องของการทำงาน แต่ต้องดูด้วยนะคะ ว่าเรื่องของความรับผิดชอบต่างๆ ที่ได้รับเนี่ยจะเป็นความรับผิดชอบที่หนักและเหนื่อยเกินไปไหม หรือถูกเอาเปรียบมากไปหรือเปล่า ฉะนั้นถ้ามีเงื่อนไขตรงส่วนนี้นะคะ อาจจะต้องตรวจรายละเอียดให้ดีนะ เพื่อเป็นประโยชน์กับตัวเองด้วยในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง ตำแหน่งนี้ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องของการทำงานหรือการประสานงานกันนะคะ หรือว่านะคะยังเป็นที่ปรึกษาให้กันอยู่ เพียงแต่ว่าเดือนนี้นะในเรื่องของการประสานงานกันหรือการพูดคุยกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจนะอาจจะมีปัญหาติดขัดล่าช้านะอันนี้ต้องไปทำความเข้าใจกันด้วย และเอกสารนะคะที่เราจะยื่นให้กับผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงเนี่ยต้องเตรียมไปให้พร้อมนะคะ แล้วก็ผู้ใหญ่ในตำแหน่งนี้อาจจะมีปัญหาสุขภาพด้วย คนที่เกิดวันเสาร์อาจจะต้องเข้าไปดูแลหรือใส่ใจหรือกระชับความสัมพันธ์ให้มากหน่อยตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้า อาจจะเป็นเดือนที่มีค่าใช้จ่ายก็คือมีค่าเช่าบ้านค่าเช่าร้าน หรือมีเรื่องของการต่อสัญญาเกิดขึ้น หรืออาจจะเป็นเดือนนะคะที่มีเรื่องของการต่อเติมซ่อมแซม คือบางคนไม่ได้นอนที่บ้านนะ หรือว่าอาจจะมีเรื่องของการแบบซ่อมแซมบ้านในส่วนของส่วนบน เราก็ต้องย้ายมาอยู่ชั้นล่างอะไรประมาณนี้ก็ได้ หรือว่าอาจจะต้องแบบออกไปหาที่เช่าที่อื่นประมาณสองสัปดาห์เพื่อที่จะทำให้การต่อเติมนะคะ มีความราบรื่นมากยิ่งขึ้นหรือเสร็จสิ้นนะคะ ในเรื่องของการต่อเติมบางส่วนนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ แต่ถ้าเดือนนี้นะคะไม่มีการต่อเติมไม่มีการต่อสัญญาอะไร ก็ต้องไปตรวจสอบว่าตำแหน่งของตัวบ้านตัวร้านมีตำแหน่งไหนที่เป็นรอยแตกรอยรั่วรอยร้าว ให้ไปทำการแก้ไขมันจะส่งผลดีกับเรื่องของการทำงาน และจะทำให้เรื่องสุขภาพร่างกายของคนในครอบครัวนี้ดีด้วยนะคะ และตำแหน่งของญาติพี่น้องนี่ยังส่งผลดีนะคะ ญาติพี่น้องจะนำข่าวดีนะคะ หรือว่านำในเรื่องของความสุขหรือการเดินทางหรือการเริ่มต้นใหม่ๆมาให้ ในตำแหน่งของบริวารจะได้บริวารที่ขยันบริวารที่เก่งมาช่วยเหลืองาน อาจจะเป็นบริวารที่เป็นคุณสุภาพสตรีนะคะ ซึ่งถือว่าน่าจะส่งผลดีกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจด้วย และตำแหน่งของลูกหรือหลานจะเป็นเดือนที่มีข่าวดีนะ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเรียน หรือมีข่าวดีกับเรื่องของการทำงานนะคะ ซึ่งถือว่ายังเป็นตำแหน่งที่เข้ามาสร้างความสุขนะคะ หรือเข้ามาสนับสนุนดวงสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์อยู่และตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานอาจจะมีปัญหาจุกจิกกวนใจบ้าง แต่ถือว่าเพื่อนยังมีความสำคัญกับเรื่องงานหรือการเงินอยู่นะ ในตำแหน่งของการช่วยเหลือเดือนนี้จะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือ คนที่เกิดวันเสาร์อาจจะมีแรงกดดันกับเรื่องของการทำงานบ้าง หรือว่าอาจจะยังเหนื่อยกับเรื่องของปัญหาที่เข้ามา ขอให้ลุกขึ้นมาแก้ไขปัญหานะคะ จะทำให้สามารถผ่านไปได้แน่นอน รวมถึงนะอาจจะเป็นความรู้สึกที่อยากจะเคลื่อนไหวกับธุรกิจด้วย ฉะนั้นไพ่ยิปซีเขาบอกว่านี่เป็นสิ่งที่ดีมากๆ ความรับผิดชอบหรือการขยายธุรกิจต่างๆนะคะ หน้าที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้แล้วมีโอกาสที่จะเติบโตแล้วไปได้ไกลนะคะ ส่วนบางคนนี่อยู่ในช่วงที่จะ ต่อเติมบ้านต่อเติมร้านแหละหรือว่า ถมบ้านที่สูงขึ้นก็ได้นะ นะหรือว่ามีการแบบปูกระเบื้องใหม่อะไรประมาณนี้อาจจะเกิดขึ้นบ้าง ก็มองว่าไม่เสียหายอะไร มันก็ยังส่งผลดีอะระยะยาวหรือทำให้เกิดความมั่นคงหรือแข็งแรงมากขึ้น การทำงานของคนที่เกิดวันเสาร์ในช่วงเดือนนี้นะคะอิทธิพลของไพ่งานนะคะ ขึ้นสามใบนะ ถือว่านะคะงานยังค่อนข้างมากนะคะ และความรับผิดชอบยังค่อนข้างเยอะ อาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการประสานงานกันด้วยนะคะ หรือมีเรื่องของการแบบเริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆเกิดขึ้น หรือการแอบรับงานในช่วงเดือนนี้นะคะ หรือเป็นช่วงที่ฝึกฝนอบรมงานก็ได้นะ แต่มองว่านะคะ ในเรื่องของการทำงานต่างๆเนี่ยอาจจะมีปัญหาหรือเกิดความล่าช้าบ้าง แต่ถือว่ายังเคลื่อนไหวไปสู่ในเรื่องของข่าวดีหรือความสำเร็จนะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์อยู่ ฉะนั้นมองว่างานยังเด่นแล้วก็ยังราบรื่น เดือนนี้ควรจะมุ่งอ่ะกับเรื่องของผลงานนะคะ จะประสบความสำเร็จแน่นอน ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ เดือนนี้นะคะ มองว่ารายได้ยังมาจากงานอยู่ นะ แต่ว่านะคะ ในเรื่องของค่าใช้จ่ายเนี่ยนะคะ ยังเกิดขึ้นนะ โดยเฉพาะตำแหน่งของตัวบ้านตัวร้าน อาจจะมีค่าเช่าบ้าน ค่าเช่าร้านเรื่องของการต่อสัญญาร้าน การต่อสัญญาบ้าน หรือมีการต่อเติมซ่อมแซมนะ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดค่าใช้จ่ายในตำแหน่งนี้นะ เป็นเดือนที่นะคะ ยังต้องควบคุมเรื่องของการเงินอยู่ แต่ถือว่าการเงินยังส่งผลดีนะ เพียงแต่ถ้าเดือนนี้นะคะ เราแบบจะต่อเติมอะไร เราก็บริหารจัดการอยากให้มันบานปลาย แล้วก็ถ้ามีความคิดจะซื้ออะไรนะคะ ต้องตรวจสอบข้อมูลให้ดีนิดนึงนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่เราแบบต้องอ่านรายละเอียดกับกับทรัพย์สินที่เราจะซื้อด้วยนะคะ ไม่อย่างนั้นน่ะ มันอาจจะมีปัญหานะคะ เหมือนกับลักษณะแบบซื้อแพงเกินไปอ่ะนะ หรือว่าอาจจะซื้อไม่เสร็จสักทีต้องจ่ายนั่นจ่ายนี่ตลอดเวลา เราก็ต้องดูในเรื่องของรายละเอียดเรื่องของการซื้อทรัพย์สินนะคะ ให้ชัดเจนนิดนึงนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนโสดมีดวงพบรักอยู่แล้ว ไพ่สองถ้วยขึ้น ก็เป็นเดือนที่เด่นเรื่องความรักนะ เรารักเขา เขารักเรา พบคนที่ถูกใจ หนึ่งถ้วยเข้ามาหามีโอกาสที่จะเริ่มต้นนะคะอิทธิพลของไพ่สี่ถ้วยนะ ไพ่สี่ถ้วยคือไพ่ถ้วยเสียนะ แต่เวลามีเรื่องของความรักหรือไพ่ถ้วยนะคะ ค่อนข้างเยอะ มันจะเป็นเรื่องของความรักที่ มันถูกใจเร็ว งับ แบบเป็นความรู้สึกแบบดื้อรั้นน่ะถึงแม้ว่าจะมีแบบคนเข้ามาห้ามบ้างหรืออะไรบ้างแต่เรารู้สึกเหมือนกับว่าเราถูกใจคนนี้แล้วอ่ะนะยังไงเราก็จะรักคนนี้นะคะเราก็อยากจะคบหากับคนนี้นะคะได้ประมาณเนี้ยนะคะ ถามว่าในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยไพ่ถ้วยนี้คือเด่นเรื่องความรักอยู่แล้วแต่ว่ามันมีไพ่การคบซ้อนนะคะฉะนั้นเนี่ยนะคะในเรื่องของการคบหาใครสักคนหนึ่งเนี่ยนะคะเราก็ต้องตรวจสอบด้วยว่าเขามีครอบครัวหรือเปล่าหรือว่ามีเรื่องของการพูดคุยอ่ะหรือคบคนอื่นหรือเปล่านะนี่ก็ต้องไประวังตรงส่วนนั้นนะคะแต่ถือว่าถ้าคบหากันดีๆก็เป็นความรักที่เราสามารถพัฒนาไปด้วยกันได้นะถ้าตัวเราคบคนอื่นอยู่ก็เป็นเรานี่แหละคบซ้อนแต่ถ้าเราไม่ได้คบใครนะก็อาจจะเป็นลักษณะของอีกฝ่ายหนึ่งนะซึ่งอาจจะไม่ใช่การคบหาแบบเป็นแฟนหรอกแต่เป็นเรื่องของการแบบเห็นใจกันเป็นเพื่อนกันมันเลยเป็นความสัมพันธ์ที่เขาแบบคาราคาซังอ่ะซึ่งนะคะเจ้าตัวเนี่ยนะคะก็อาจจะไม่ได้รักหรอกเป็นแค่เพื่อนแต่มันก็อาจจะเป็นสถานการณ์แบบนี้ก็ได้นะคะฉะนั้นถือว่าความรักที่เกิดขึ้นน่าที่จะมีโอกาสนะคะในเรื่องของการพัฒนาสำหรับคนโสดส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะก็เป็นความรักที่ดีนะเป็นคู่กันแล้วก็เป็นความรักที่เรารักกันนะถ้ามีปัญหาอะไรกันเราก็ยังให้อภัยกันได้นะแต่ในเรื่องของมือที่สามมันขึ้นมานะก็คู่ครองของเราก็อาจจะมีเรื่องของการแบบ แอบไปคุยกับคนอื่นบ้างคือเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอ่ะนะก็คือคู่ครองคนรักก็ไม่ได้ใส่ใจมาก่อนหน้านี้นะคะเดือนนี้ก็อาจจะแบบแอบไปคุยกับคนนั้นคนนี้บ้างส่งข้อความแชทไลน์นะหาคนอื่นบ้างนะคุยอะไรอย่างเงี้ยมีการแอบคุยกับคนอื่นบ้างอันนี้เราก็ต้องไปใส่ใจคู่ครองคนรักของเราให้มากหน่อยนะหรือบางคนเนี่ยไม่ได้มีปัญหาเรื่องนี้แต่แกล้งทำประชดเห็นไหม แกล้งทำประชดคู่ครองคนรักไม่สนใจดีนักนะทำให้เห็นเลยนะว่าคุยกับคนอื่นนะคะแล้วก็แกล้งเปิดไลน์หลาให้เห็นอย่างนั้นน่ะและนี่คือเรื่องของการทำประชดนะคะเพื่อเรียกร้องความสนใจด้วยนะคะฉะนั้นถือว่านะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์น่ะถึงมันจะมีเรื่องของไพ่การคบซ้อนขึ้นก็จริงแต่เราต้องดูด้วยนะว่าเขามีความรักกับเราอยู่แล้วฉะนั้นสิ่งที่เขาไปคบคนอื่นหรือไปแอบคุยกับคนอื่นเนี่ยอาจจะเป็นสาเหตุที่เราเนี่ยยังรักเขาไม่เพียงพอหรือเขาต้องการนะคะเรียกร้องในเรื่องของความรักนะคะต้องการให้เราสนใจหรือเรียกร้องความสนใจนั่นแหละเราก็ต้องไปปรับกันนิดนึงสุขภาพร่างกายในช่วงเดือนนี้นะคะต้องระมัดระวังเรื่องของการติดเชื้อหวัดแล้วก็ภูมิแพ้ มีอาการแทรกซ้อนด้วยนะหรือว่าอาจจะเป็นปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะคะปวดเหงือกปวดฟันปวดแขนปวดหัวเข่าการทำงานของตับหรือฮอร์โมนไม่ค่อยดีนะคะแล้วก็นะคะในเรื่องของช่องท้องกระเพาะอาหารด้วยฉันต้องดูแลในเรื่องของสุขภาพร่างกายของตัวเองให้มากหน่อยเดือนนี้ถือว่ายังมีอิทธิพลของไพ่แบบ อาการเจ็บป่วยนะฉะนั้นคนที่เกิดวันเสาร์ต้องไปตรวจสุขภาพแล้วก็อาจจะต้องหาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์นะคะสุขภาพร่างกายเนี่ยจะได้ดีมากขึ้นแล้วบางคนเนี่ยในเรื่องของการปวดกระดูกไขสันหลังเนี่ยก็จะมีมากแล้วก็การขยายตัวของเนื้อเยื่อเนื้องอกภายในร่างกายอันนี้ก็ต้องไปตรวจด้วยและไม่ใช่แต่สุขภาพของคนที่เกิดวันเสาร์สุขภาพของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดด้วยนะคะซึ่งอาจจะมีปัญหาในช่วงเดือนนี้นะเราก็ต้องไปดูแลนะคะหรือไปเตือนกัน เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละช่วงอายุนี่เป็นอย่างไร คนที่เกิดในช่วงอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม ปี เป็นเดือนที่ราบรื่นแหละ เป็นเดือนแห่งการเริ่มต้น อาจจะเป็นช่วงที่เหมือนกับเราเข้าไปฝึกฝนอบรมงาน ได้รับโอกาสใหม่ๆ แล้วก็เรื่องของการเดินทางต่างๆ ก็น่าที่จะเข้ามาด้วยนะคะ การเงินก็ยังราบรื่นนะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสด มีคนเข้ามาคุยนะคะ แต่เป็นความรักที่เพิ่งเริ่มต้นนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีค่ะ คนที่เกิดในช่วงอายุ ยี่สิบสี่ ปีนี้เด่นเรื่องงาน โดยเฉพาะอาจจะมีเรื่องของการไปฝึกฝนอบรมงาน หรือมีเรื่องของการเริ่มต้นงานเกิดขึ้นนะคะ เรื่องของการสอบบรรจุหรือการถูกโปรโมทมีโอกาสที่ดีนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้มาจากงาน ส่วนเรื่องของความรักเป็นเดือนที่คนโสดจะมีคนเข้ามาเริ่มต้นส่งข้อความพูดคุยกันนะ หรือมีคนเข้ามาแนะนำแหละนะคะ หรือขอพูดคุยหรือขอจีบอะไรประมาณนี้แต่ยังเป็นความรักที่ยังไม่ลงตัวนะคะ แล้วก็ยังต้องระวังการคบซ้อน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ความรักต้องระวังเรื่องของมือที่สามค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ปี เดือนนี้ถือว่าส่งผลดีมากๆกับเรื่องของการเริ่มต้น เรื่องของการทำงาน เรื่องของความสำเร็จต่างๆจะเข้ามา การเงินรายได้ดีมีสภาพคล่อง ส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดเด่นมากๆ ส่วนคนที่มีคู่นะคะ ก็เป็นเดือนแห่งความสดชื่น ในเรื่องของความรักเลยอาจจะมีข่าวดีหรือมีการตั้งครรภ์เกิดขึ้น คนที่เกิดในช่วงอายุ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ปีนะคะ เดือนนี้ยังเด่นกับเรื่องของการทำงาน แต่เรื่องของการประสานงานกันนะ หรือการทำงานเป็นคู่นะคะ อาจจะติดขัดไม่ราบรื่น หรือเกิดความล่าช้า อาจจะเป็นเดือนที่ยังขาดคู่หูแหละ หรือคนทำงานรู้ใจอยู่ ฉะนั้นอาจจะต้องแบบหาคนที่เก่งๆมาเป็นที่ปรึกษากับเรื่องงานเรื่องของการลงทุนด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ถือว่ารายได้มาจากงาน แต่เดือนนี้ต้องระวังการใช้จ่าย หรือถ้าจะซื้อ หรือจะลงทุนอะไรควรที่จะชะลอไปก่อน หรือหาข้อมูลให้ดี ส่วนเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนโสดยังไม่เด่นค่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยา ความรักจะมีช่องว่างกัน อันนี้ให้ไปปรับ สุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดีนะ อาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะคะ จะเข้ามา คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุนะคะ ยี่สิบเก้า ปี เดือนนี้นะคะ เด่นกับเรื่องของการเริ่มต้นงานนะ อาจจะเป็นเดือนที่เรามีการทำธุรกิจเสริม หรือเริ่มต้นงานใหม่ๆ หรืออาจจะมีคนนะคะเข้ามานะคะ เชื้อเชิญนะ ให้ไปเริ่มต้นงานหรือเข้าไปฝึกฝนอบรมงานด้วย ฉะนั้นโอกาสหรือการเริ่มต้นงานใหม่ๆ หน้าที่จะเกิดขึ้น หรือบางคนรอการต่อสัญญาอยู่ ก็จะมีข่าวดีค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้มาจากงานนะคะ แต่ยังต้องระวังค่าใช้จ่ายอยู่ และเดือนนี้นะคะ ยังมีอิทธิพลของไพ่ดาบเข้ามาด้วย ฉะนั้นเรื่องของการแบบถูกหลอกถูกโกงอะนะคะ หรือว่ามีค่าใช้จ่ายนะคะ ก็มีโอกาสที่จะเข้ามานะ ฉันยังต้องควบคุมเรื่องของการเงินหรือการลงทุนนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะ สำหรับคนโสดมีคนเข้ามาแอบพูดแอบคุยนะ หรือเข้ามาเริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยา มองว่ายังเป็นความรักที่ดี เพียงแต่ว่าเดือนนี้ยังต้องระวังนะคะ คู่ครองคนรักอาจจะมีการแอบไปคุยกับคนอื่นในช่วงนี้นะ ฉันยังต้องรอบคอบค่ะ คนที่เกิดในช่วงนะคะ อายุ สามสิบถึงสามสิบสาม ปีความรับผิดชอบเยอะนะ เดือนนี้นะคะ อาจจะมีเรื่องของการแบบขยายธุรกิจขยายการลงทุน หรือได้รับความรับผิดชอบค่อนข้างมาก แต่ถือว่าเกิดโอกาสขอให้อดทนนะ การทำงานจะเกิดความก้าวหน้า รวมถึงบางคนเนี่ยเป็นเดือนแห่งการโยกย้ายด้วย โยกย้ายงานไปอยู่สาขาใหญ่ หรือว่านะคะ โยกย้ายงานแล้วตำแหน่งมันโตขึ้นเนี่ยหรือบางคนก็ย้ายบ้านนะ หรือมีการปรับปรุงต่อเติมนะคะ หรือทำพื้นบ้านก็ได้ อันนี้ก็มองว่าไม่เสียหายอะไร ส่วนเรื่องของการเงินอาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้าง แต่ถือว่าเป็นการลงทุนที่เกิดประโยชน์ โดยเฉพาะบางคนมีความคิดที่จะซื้อที่เอาไว้เก็งกำไร อันนี้ถือว่าดี ส่วนเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะคะ ถือว่ามีคนเข้ามาพูดคุยนะ เพียงแต่ว่าเป็นเดือนที่อาจจะให้ความสำคัญกับเรื่องของงานนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักนะคะ ก็ต้องหาเวลาใกล้ชิดกันด้วยนะ ต่างคนต่างเอาแต่ทำงานนะ อันนี้ต้องเติมความหวานให้กันมากๆหน่อย คนที่เกิดในช่วงอายุ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก ปีนะคะ ถือว่าการทำงานอาจจะมีปัญหาจุกจิกนะคะ ให้ต้องแก้ไข หรือผู้ใหญ่อาจจะเข้ามาจู้จี้จุกจิกบ้าง หรืออาจจะมีปัญหากับเพื่อนบ้าง แต่ถือว่ายังส่งผลดีกับเรื่องงานอยู่นะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ถือว่ารายได้การเงินยังเกิดกำไร หรือยังมีเรื่องของการเงินที่เกิดสภาพคล่อง ส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดนะ เป็นคนช่างเลือกนะคะ แล้วก็ เป็นคนปากไม่ตรงกับใจอ่ะ จริงๆอ่ะชอบนะ บางทีแบบชอบเพื่อนตัวเองด้วยซ้ำไปอ่ะ แต่บอกว่าไม่ชอบเป็นแค่เพื่อน ใครเข้ามาถามว่านี่เป็น เป็นแฟนเหรอ ชอบคนนี้เหรอ ก็เป็นแค่เพื่อนนะ อันนี้ก็ไม่ผิดหรอกค่ะ แต่ระวังแห้วนะ ฉะนั้นถ้าเราชอบใครรักใครอะนะคะ เราก็ต้องแบบทำให้เขาเกิดความเชื่อมั่นบ้าง อะไรก็บอกเป็นเพื่อน เป็นเพื่อนกันหมดเนี่ย เดี๋ยวมันจะผิดหวัง ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ก็เป็นความรักที่ต้องไปปรับกันนะคะ อย่าไปจู้จี้จุกจิกมากนะคะ โดยเฉพาะแบบบ่นเรื่องเงินเนี่ยนะ ชอบไปเที่ยวชอบไปกินนะ ใช้จ่ายแต่เงินตลอด ไม่รู้จะเก็บบ่นเยอะเกินไปนะ มันก็จะเกิดความเบื่อหน่าย ฉันต้องไปนะปรับกันให้มาก สุขภาพร่างกายก็ช่องท้องกระเพาะอาหารนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้า ปีนะคะ ถ้านะคะทำธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเหล็ก โลหะ อะไหล่ โรงกลึง สังกะสี ประตูม้วนนะคะ เป็นช่าง เป็นวิศวะ เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างนะคะ แล้วก็นะเป็นแพทย์ เป็นพยาบาล ทำงานข้าราชการ อันนี้มองว่ายังเป็นธุรกิจที่ถูกโฉลกนะคะ ถือว่างานอาจจะหนักจะเหนื่อยนะ ขอให้ขยัน แต่มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะ อาจจะเป็นเดือนที่มีการปรับเปลี่ยนหรือการยกย้ายก็ได้ แต่ก็ถือว่าไม่น่ากระทบกับเรื่องของการทำงานนะคะ คนที่ทำงานประจำนะก็อาจจะถูกกดดันบ้าง ฉะนั้นเป็นเดือนที่เราต้องสร้างผลงานให้มากหน่อย แต่ถ้าหากว่านะคะ กำลังจะหมดสัญญาละ แล้วก็มีโอกาสที่เราแบบจะถูกบีบให้ออกจากงานเนี่ยนะคะ ถามว่าจะสามารถนะคะไปหางานใหม่ได้ไหม สามารถหางานใหม่ได้นะคะ ส่วนเรื่องของการเงินอาจจะมีค่าใช้จ่ายนะคะ จะยังต้องควบคุมเรื่องของการเงินอยู่นะ แต่ถือว่าเดือนนี้นะเรื่องของความขยันนะหรือรายได้ที่มาจากงานยังเข้ามาประคับประคองอยู่ แต่ดวงชะตาเนี่ยต้องระวังการถูกหลอกถูกโกงค่ะ ส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดไม่เด่น ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่ความรักก็จะมีปัญหากัน อันนี้ให้ไปปรับสุขภาพร่างกายก็ต้องระวังปัญหาอาการเจ็บป่วยอุบัติเหตุหรือการผ่าตัดนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ สี่สิบ ปีนี่ยังเด่นกับเรื่องงานนะเรื่องของการเจรจาเรื่องของสัญญาหรือการสื่อสารนะคะค่อนข้างเกิดโอกาสรายได้มาจากงานนะส่วนเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนที่ยังโสดอยู่มีคนมาคุยค่ะแต่ก็ยังเป็นความรักที่ยังไม่ชัดเจนส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักจะมีความคิดที่แตกต่างกันมีความระแวงสงสัยหรือมีความหึงหวงกันบ้างอันนี้ให้ไปปรับคนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสาม ปีถ้ารอนะในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะถือว่ามีโอกาสแหละแต่ว่าอาจจะมีความล่าช้าบ้างนะคะจะต้องใจเย็นนิดนึงนะคะอาจจะมีปัญหาติดขัดบ้างที่เราต้องไปแก้ไขหรือต้องไปเตรียมพร้อมนะกับเรื่องของการทำงานให้มากที่สุดแล้วก็อย่าไปมีปัญหากับหัวหน้าเด็ดขาดคือบางคนอยู่ในช่วงที่เขากำลังจะเลื่อนขั้นด้วยหรือกำลังเลือกนะคนนะที่จะเข้ามาแบบดำรงตำแหน่งอ่ะเป็นผู้ช่วยแบบนี้นะคะก็ได้ถามว่ามีโอกาสจะได้ไหมคือไพ่ผู้ช่วยขึ้นแล้วอ่ะนะเพียงแต่ว่ายังยังติดไพ่ดาบนิดหน่อยนะก็หมายความว่ามันอาจจะมีเรื่องของความล่าช้าหรือว่าเขาอาจจะเล็งไว้สองคนนะฉะนั้นก็นะในเรื่องของงานเนี่ยถ้าเราอยากจะได้นี่เราก็ต้องแบบเต็มที่นะหรือต้องเข้าหาผู้ใหญ่นะคะทำให้เขาเกิดความเชื่อมั่นด้วยนะก็มีโอกาสที่จะมีนะคะในเรื่องของข่าวดีเช่นเดียวกันแล้วก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะบางทีมีโอกาสที่ดีแล้วแต่ว่ามีปัญหาสุขภาพเนี่ยนะหรือว่าอยู่ในช่วงที่แบบงานกำลังจะตัดสินใจละหรือกำลังจะจะปรับเปลี่ยนตำแหน่งเนี่ยดันขอลาหยุดเนี่ยอย่าลาหยุดบ่อยนะถ้าลางานหยุดบ่อยเนี่ยมันกระทบกับเรื่องงานเลยแล้วก็การที่กำลังจะเลื่อนให้มาเป็นผู้ช่วยเนี่ยอาจจะชะลอออกไปอีกนะคะ ก็ไประวังส่วนนี้ละกันนะแล้วก็เรื่องของการประสานงานกันกับคู่หูหุ้นส่วนเนี่ยต้องคุยกันให้รู้เรื่องส่วนเรื่องของการเงินนี่รายได้มาจากงานแต่ว่าอาจจะเป็นเดือนที่มีค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกิดขึ้นนะคะนี่ต้องควบคุมนิดนึงแล้วก็อาจจะถูกปรับแหละหรือมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเอกสารบางส่วนนะคะหรือว่ามีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของค่าเช่าบ้านค่าเช่าร้านก็ได้หรือปัญหาสุขภาพหรือบางคนนะคะอยู่ในช่วงที่กำลังจะตัดสินใจซื้อทรัพย์สินอันนี้ต้องหาข้อมูลให้ดีนะคะส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักต้องไปปรับกันคนที่เกิดนะในช่วงอายุ สี่สิบสี่ถึงสี่สิบหก ปีนะคะเหมาะกับเรื่องของการทำธุรกิจเสริมนะหรือการเริ่มต้นงานใหม่โดยเฉพาะคนที่กำลังจะต่อสัญญาหรือไปประมูลงานอันนี้ถือว่าจะมีข่าวดีนะคะส่วนเรื่องของการเงินนี่รายได้มาจากงานแต่ต้องระวังนะอาจจะมีปัญหาค่าใช้จ่ายหรือถูกหลอกถูกโกงได้ยังต้องควบคุมอยู่นะคะไม่ใช่แต่เรื่องเงินอะที่เราต้องระวังนะเรื่องของงานถึงจะมีโอกาสนะคะเราก็ต้องระวังการถูกกลั่นแกล้งด้วยฉะนั้นก็ถือว่านะคะในเรื่องของผลงานนะคะหรือว่าเรื่องของทักษะหรือเทคนิคหรือไหวพริบนะคะจะต้องเกิดขึ้นนะคะส่วนเรื่องของความรักนะสำหรับคนโสดมีค่ะมีคนเข้ามาคุยนั่นถือว่ามีคนในใจละนะคะหรือว่ามีคนมาแอบรับแอบชอบอะนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาถือว่ายังเป็นความรักที่ดีนะคะเพียงแต่ว่าอิทธิพลของไพ่นะคะการนอกใจนะคะหรือไพ่มือที่สามอันนี้ยังต้องระวังอยู่นะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุนะคะ สี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบเก้า ปี อ่า งานนะคะ อาจมีโอกาสที่จะมีการขยับขยาย แล้วก็มีความก้าวหน้าหรือเติบโตมากขึ้น แต่ถือว่าเดือนนี้ต้องทำผลงานนิดนึง แล้วก็อาจจะมีความรับผิดชอบ แต่ถือว่ายังดีกับเรื่องงาน ส่วนเรื่องการเงินก็รายได้มาจากงานนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ อยากให้ไปปรับกันหรือหาเวลาเติมความหวานให้กันด้วย คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ ห้าสิบถึงห้าสิบสอง ปีนะ ถือว่าเรื่องของการทำงานยังส่งผลดีนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ก็ยังเกิดขึ้น ส่วนเรื่องของความรักอยากให้ไปปรับ แล้วก็เรื่องสุขภาพร่างกายยังต้องระวังอยู่ คือบางคนทำงานจนไม่มีเวลากินน่ะนะคะ อันนี้ก็คือต้องไปปรับในเรื่องของการกินด้วย เพราะว่าปัญหาเรื่องช่องท้องกระเพาะอาหารอาจจะเกิดขึ้น คนที่เกิดในช่วงอายุ ห้าสิบสาม ถึงห้าสิบหก ปีนะคะ ถือว่าการทำงานอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง มีการยกย้ายหรือมีปัญหาเกิดขึ้น แต่มองว่ายังแก้ไขปัญหาไปได้นะกับเรื่องของการทำงานอยู่ ฉะนั้นเดือนนี้ต้องแบบขยันนิดนึงนะ อาจจะเป็นเดือนที่เราต้องลงไปแก้ไขปัญหาหรือเคลื่อนไหวเรื่องธุรกิจการงานด้วยตัวเอง ส่วนเรื่องของการเงินเป็นเดือนที่จะมีค่าใช้จ่ายเยอะ เพราะว่าอิทธิพลของไพ่การถูกหลอกถูกโกงหรือการถูกเอาเปรียบในเรื่องของการเงินยังเข้ามาอยู่นะคะ ฉะนั้นยังต้องควบคุมค่าใช้จ่าย แต่ถือว่ายังแก้ไปได้นะหรือควบคุมอยู่ แต่ว่าเรื่องของแบบค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยนะคะ เราก็อยากจะให้รัดเข็มขัดนิดนึงแล้วกัน ส่วนเรื่องของความรักอยากให้ไปปรับ แล้วก็ปัญหาสุขภาพอาจจะเกิดขึ้น เพราะว่า ทำงานเยอะด้วยนะคะ ฉะนั้นเราต้องระวังสุขภาพเรื่องของอุบัติเหตุ เรื่องของการผ่าตัดค่ะ คนที่เกิดในช่วงอายุ ห้าสิบเจ็ดถึงหกสิบ ปีนะคะ ถือว่าการงานยังส่งผลดี การเงินรายได้มาจากงาน ส่วนเรื่องของความรักนะคะ อยากให้ไปปรับนิดนึง แล้วก็สุขภาพร่างกายปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสายตานะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุนะคะ หกสิบเอ็ดถึงหกสิบสาม ปีนะคะ ถ้าอยู่ในช่วงนะที่กำลังมีปัญหากฎหมายด้านคดีความจะมีเรื่องของข่าวดีนะคะ เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นเดือนที่อาจจะได้รับอิสระภาพนะคะ หรือว่ามีเรื่องของการเริ่มต้นนะ หรือการเปลี่ยนแปลงหรือการได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะ โดยเฉพาะนะคนไหนนะที่มีเรื่องของการทำธุรกิจนะคะ หรือว่าทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานข้าราชการทหารตำรวจ หรือคนที่ทำงานเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมายต่างๆ อันนี้ถือว่าเกิดโอกาสหมดเลยนะ ทำงานด้านอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่ดีนะ หรือแม้แต่คนที่ทำงานประจำนะคะ ก็มองว่ายังไงก็เกิดโอกาสแน่นอนนะคะ ฉะนั้นถือว่านะคะสิ่งนะที่ดีกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดโอกาสทุกเรื่อง ทั้งเรื่องของการงานด้วย การเงินนะคะ ก็เรื่องทรัพย์เรื่องมรดกอาจจะเข้ามานะ เรื่องของความรักนะคะอันนี้ต้องไปปรับนิดนึงนะ ต้องมองว่า ในเรื่องของความรักเนี่ย ถ้าสามารถปรับกันได้ จะสามารถอยู่กันได้ต่อไปนะ แต่ถ้าปรับกันไม่ได้ อาจจะมีเรื่องของการพูดคุยกันตกลงกันนะคะ แล้วแยกทางกันอย่างสันตินะคะ อันนี้อาจจะเกิดขึ้นก็ได้ แต่มองว่าอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องของวิบากกรรมนะ ถ้าเรามองจริงๆอ่ะสิ่งที่เข้ามาเป็นเจ้ากรรมเก่า แต่เดือนนี้มันจะหมดวิบากกรรมละ แล้วจะทำให้เราเห็นสัจธรรม แล้วก็ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ๆ ถูกปลดปล่อยนะ จากสิ่งเดิมๆ หรือหลุดพ้นเนี่ยนะคะ จากเรื่องของกิเลสต่างๆด้วยนะคะ ฉะนั้นถือว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่จะมีการเปลี่ยนชีวิตนะคะ แล้วก็มีมุมมองที่ดีมากขึ้นทุกเรื่องค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ หกสิบสี่ถึงหกสิบหก ปีนี้ต้องระวังจะมีปัญหาเรื่องงานนะอาจจะตกงานถูกบีบให้ออกจากงาน หรือว่าเป็นช่วงวัยเกษียณก็ได้นะคะ แล้วก็บางคนเนี่ยนะคะ อาจจะแบบมีปัญหาเรื่องงานเรื่องธุรกิจแหละ การทำงานมันขาดเสถียรภาพนะ หรือขาดความมั่นคง บางคนถูกยกย้ายนะคะ ฉะนั้นถือว่าเรื่องของการทำงานยังต้องระวัง การเงินก็ค่าใช้จ่ายเยอะนะ ฉะนั้นต้องรอบคอบ บางคนมีปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ จะมีปัญหากันนะ อาจจะเป็นช่วงที่รอการหย่าร้าง สุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดีนะคะ ถือว่าดวงชะตาเนี่ยนะคะ มันเข้าสู่ดวงเคราะห์เราต้องไปต่อชะตาแหละ ทุกอย่างก็จะดีมากขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าคนที่เกิดในช่วงอายุนี้บูชาท่านท้าวเวสสุวรรณโนนะคะ อาจจะต้องตั้งท่านในตำแหน่งที่ถูกต้องนะคะ จะทำให้ส่งเสริมดวงมากกว่านี้นะ คนที่เกิดนะคะ ในช่วงอายุนะคะ หกสิบเจ็ดถึงหกสิบเก้า ปี ถือว่าเป็นเดือนแห่งความราบรื่นเลย ทั้งเรื่องงานการเงินเรื่องของความรักนะ อันนี้ถือว่าดีค่ะ คนที่เกิดในช่วงอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบสอง ปีต้องระวัง จะมีปัญหาทั้งเรื่องงานการเงิน เรื่องของชีวิตครอบครัว และสิ่งที่เป็นปัญหาใหญ่เลยคือเรื่องสุขภาพนะ ปัญหาสุขภาพอาการเจ็บป่วยนะจะค่อนข้างเยอะ คือมีปัญหาสุขภาพแล้วมันเรื้อรัง ฉันต้องดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองต้องระมัดระวังนิดนึง ไปตรวจสุขภาพนะคะ แล้วก็ อาจจะมีเรื่องของการผ่าตัดเกิดขึ้นด้วยนะ รวมถึงถ้ามีเวลานะคะ ก็ควรที่จะหาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์นะ จะทำให้ดวงชะตาหรือสุขภาพร่างกายราบรื่นมากยิ่งขึ้นค่ะ อย่าไปเครียดเยอะนะ ต้องลดความเครียดลงนะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีค่ะ คนที่เกิดนะคะ ในช่วงอายุ เจ็ดสิบสามถึงเจ็ดสิบหก ปี อันนี้ต้องระวังจะมีปัญหาเรื่องของการเดินทาง หรือมีปัญหากับคนต่างถิ่นแดนไกลนะ หรืออาจจะมีปัญหากับคนที่ทำงานเป็นตัวกลางตัวแทนเป็นเซลล์ หรือคนที่ทำงานด้านการขนส่งต่างๆเนี่ยนะคะ อันนี้จะมีปัญหาหรือว่าจะไปมีปัญหากับคนที่ทำงานข้าราชการเนี่ย ฉะนั้นเดือนนี้อาจจะต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะ อย่าสร้างความขัดแย้ง ไม่งั้นน่ะมันจะทำให้ติดขัดหลายๆเรื่อง แล้วก็สุขภาพร่างกาย อาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะคะ หรือว่าอาการร้อนในหรืออาการอักเสบภายในอาจจะเกิดขึ้น แล้วก็อุบัติเหตุจากการเดินทางหรือการเดินเนี่ยนะอาจจะเข้ามาด้วยนะคะ คนที่เกิด ในช่วงอายุ เจ็ดสิบเจ็ดถึงแปดสิบ ปี เป็นเดือนแห่งความราบรื่นค่ะ เป็นเดือนแห่งความสุขนะ คนในครอบครัวนะคะ หรือว่าญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนเนี่ยอาจจะเข้ามานำข่าวดีหรือนำความสุขมาให้ทุกเรื่องเลยนะคะ ยังเห็นอิทธิพลของไพ่การไปร่วมงานมงคลหรืองานวิวาห์ด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ปกติอิทธิพลของไพ่ช่วยเนี่ยเป็นไพ่ของความแบบอ่อนไหวอยู่แล้ว พอมีไพ่ดาบเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างอ่อนไหวมาก แต่คนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยมีอิทธิพลของไพ่ความเฉลียวฉลาด มีอิทธิพลของไพ่ความอดทนนะ คือกลายเป็นว่าไอ้ไพ่เสียหายเนี่ยนะกลายเป็นไพ่ของคนที่มีความอดทนมากๆเลย คือถ้ารักใครก็รักยาวอ่ะ รักใครก็รักนานนะ ทำงานที่ไหนนะก็อดทนนะนะคะ ขยันสุดๆเลยนะ ฉะนั้นถือว่ายังไงเดือนนี้นะคะ ทั้งเรื่องความรัก นะคะเรื่องของการทำงานนะคะหรือเรื่องของรายได้ต่างๆก็เข้ามาแน่นอนเพียงแต่ว่าอิทธิพลของไพ่เจ็ดดาบไพ่สิบดาบก็คือไพ่อุปสรรคไพ่ปัญหาไพ่การถูกกลั่นแกล้งนะคะหรือว่าไพ่การถูกเอาเปรียบหรือการถูกก๊อปผลงานนะคะฉะนั้นเราก็ไประวังตรงส่วนนั้นละกันเอกสารสัญญานะคะหรือว่าเรื่องของนะคะการทำงานนะคะต่างๆนะคะในตำแหน่งของผู้ใหญ่นะหรือตำแหน่งของเพื่อนนะคะเราก็ไปปรับละกันมองว่านะอิทธิพลของไพ่โดยรวมแล้วยังไงคนที่เกิดวันเสาร์ก็เกิดประโยชน์นะคะก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆมีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ